รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับบ้านโชคดีนะครับตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นในการปลูกทุเรียนพันหมอนทองซึ่งมี500 กว่าต้นนะครับแล้วเธอนั้นนะครับก็ใช้ระยะเวลาในการใช้คู่หูนั้นถึง3 ปีจากนั้นครับเธอมีโลกใบที่2ครับคำว่าโลกใบที่2คือมีการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เธอก็บอกว่าใช้แล้วไม่ดีหันกลับมาใช้อีกปรากฏว่าช่วยในการฟื้นฟูสวน พอปีนี้ครับปรากฏว่าโอ้โหเธอบอกว่าทำยากเหลือเกินทุเรียนทั้งในบริเวณนี้แหละครับทำกันยากเพราะอากาศมันร้อนและที่สำคัญครับอากาศร้อนไม่พอครับเธอบอกว่าทุเรียนเนี่ยไม่กินน้ำอีกเอ๊ะมันเป็นยังไงกันครับทั้งที่อยู่ใกล้เขื่อนแท้ๆนะครับทุเรียนไม่กินน้ำไม่พอแค่นั้นครับ น้ำหนักของผลหายด้วยมันเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้มาพบกับทั้งสองท่านครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนครับช่วย บอกชื่อนามสกุลให้รับทราบกันด้วยครับ
จำเรียงชัชวาลตการดาตาค่ะ บ้านโชคดี
บัตร
เจ้าของสวนมาเอง
<laughs> ให้สัมภาษณ์เอง ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเคยพาผมมาที่นี่ มาครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้มาพาเป็นครั้งที่สองเหตุที่พามาครั้งนั้นช่วยอธิบายให้เพื่อนพ้องได้ฟังด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนุชนานวลฝ้ายนะคะก็อย่าง คลิปของสวน ผู้ใหญ่ปีชาชัชวาลตการตากับเจ๊เรียงนะคะถ้าเราเสิร์ชเข้าไปในดูใน YouTube นะคะจะเจอ2คลิปแล้วนะคะอาจารย์ไม่ใช่คลิปแรกนะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเราทำมาแล้ว2คลิปค่ะแล้วก็อันนี้คือคลิปที่3แต่ประปรายในแต่ละช่วงแต่ละช่วงอันนั้นก็มีในช่อง
อ๋อ
YouTube ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าทำไมวันนี้ถึงพาขึ้นมาที่นี่อีกอยากจะการันตีในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์แบบต่อเนื่องในระยะแบบยาวนานหลายๆปีว่าเพราะว่ามันมีบางกระแสที่แบบว่ามันจะดีแต่ช่วงแรก
อ๋อ
มันจะดีแต่ช่วงแรกเดี๋ยวพอของขายดีขึ้นเดี๋ยวอะไรมันก็จะลดประสิทธิภาพลงแล้วเดี๋ยวสินค้ามันก็จะใช้ไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะคือซึ่งอันนี้มันเป็นกระแสที่ชาวสวนน่ะเขาเจอกันมา
ครับ
ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆแบรนด์อะไรพวกนี้ค่ะตรงเนี้ยเราอยากกลับมาตอกย้ำในเรื่องของเนี่ยอย่างกับแปลงเนี้ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าแปลงเนี้ยใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วก็มาพักช่วงในระยะหนึ่งแต่ก็
อืม
กลับมาใช้เต็มรูปแบบนะคะในช่วงอายุตอนนั้นทุเรียน 6 ปีที่กลับมานะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ทุเรียนอายุ 9 ปี
ครับ
นะคะ9 ปีนะคะก็ยังใช้ต่อเนื่อง
เอาล่ะครับ มาสู่ประเด็นนี้แล้วล่ะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขีดเส้นใต้นะครับว่าการใช้ตั้งแต่เริ่มต้นปัจจุบันอายุ 9 ปี คือคนก็ไปบอกว่าคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยใช้ดีตอนแรกๆแต่นี่คือเครื่องมือในการพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ช่วงแรกๆครับมันตลอดทุกช่วงนะครับและในปีนี้นะครับเขาบอกว่าทำยากที่ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์บอกว่าทำยากเป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับปากของเจ๊เรียงเองเลย เจ๊เรียงครับเรื่องอื่นๆเราพักไว้ก่อนถูกไหมครับคำว่าเริ่มใช้มาดีไม่ดีนั้นเราพักไว้ก่อนแต่มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าวันปีนี้นะครับมันทำยากและคู่หูช่วยยังไงครับ
คู่หูช่วยในเรื่องตั้งแต่เริ่มทำดอกมาของคนอื่นไม่ออกอ่ะของเราก็ออกแต่ว่าต้องใช้ให้เป็นปกตินะไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาใช้แล้วจะมาหวังผลเหมือนกับที่คนอื่นเขาใช้มาระยะหนึ่งแล้วน่ะ มันจะได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่มันจะได้สัก 60-70% ถ้าเราอยากได้เต็มร้อยคือเราต้องใช้ระยะเวลาต่อไปเรื่อยๆจากฟังจากที่แนะนำให้คนอื่นใช้และตัวเองจากประสบการณ์ตัวเองด้วย
ครับ
แล้วปีนี้อากาศมันร้อนมาก คือ บางคนอะบางสวนอะ
ครับ
ร่วงเป็นต้นๆเลยคือทุเรียนไม่ยอมรับน้ำหาว่าทุเรียนแก่แต่มาดูแล้วเนื้อมันยังไม่ได้อะ
อ๋อนอกจากว่ามันไม่กินน้ำไม่รับน้ำถูกแล้ว
มันทิ้ง
มันยังทิ้งลูกด้วย
ใช่
แล้วไอ้ทุเรียนที่อยู่ในต้นเองเนี่ยที่แขวนห้อยอยู่ตามต้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเนื้อไม่ได้อีก
เนื้อไม่ได้
ก็กลายว่าเนื้อมันเหี่ยวไปสิครับ
เพราะว่ามัน ใช่ แล้วเวลาตัดมันเนี่ยเขย่านั้นเนื้อมันจะคอนถ้าทุเรียนไม่กินน้ำอ่ะใครคิดว่าทุเรียนแก่แก่แต่มันไม่แก่หรอกนะ
เหรอครับ
ใช่
เสียงมันดังกอกกอกกอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็หมายความว่าปีนี้ทำยากมาก แล้วคู่หูมหัศจรรย์เจ๊เรียงใช้ทั้ง3เกลอเลยไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าหญิงเกษตรจะใช้จนหลังเก็บเกี่ยว
ตั้งเก็บเกี่ยวนะ
หลังเก็บเกี่ยวใช้ลงดิน
อ่าฮะ
ลงดินเสร็จแล้วก็พ่นลง
ครับ ปีเนี้ยปีที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันเนาะ
ค่ะ
เอาปีนี้ก่อนที่บอกว่ามันร้อนมันทำยากอะ เจ๊เรียงมีขั้นตอนยังไงเรียงประสบการณ์ของเจ๊เรียงให้คนได้ฟังด้วยว่าในภาวะอากาศที่ร้อนต้นทุเรียนไม่กินน้ำนะครับแล้วมันอย่างไรเจ๊เรียงปฏิบัติต่อต้นทุเรียน ที่กี่ต้นแล้วครับเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณ450ค่ะ
450 ต้น เจ๊เรียงปฏิบัติยังไงครับบอกขั้นตอนให้ผมฟังสักนิดเถอะ
ก็ ให้น้ำ วันเว้นวันเป็นปกติ ล็อกละครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วก็พ่นคู่หูช่วย
อัตราส่วนยังไงครับ
1,000 ลิตรก็ต่อ1ชุด เขาก็จะช่วยในด้วยระดับหนึ่งช่วยเรื่องใบช่วยเรื่องประคองลูกไว้ คือให้เขารับน้ำให้อะไรให้เขากิน น้ำถ้า มันอยู่จะอยู่ปัญหาตรงที่ว่าถ้าเขาไม่กินน้ำเนี่ย มันก็จบหมดอ่ะเหมือนคนที่ว่าไม่กินอาหารน่ะ
เขาแบบมีอาการนี่ก็ถือว่าเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งของทุเรียนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะมันเป็นอาการป่วย
โดยสภาวะอากาศอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ทำให้ต้นเขาป่วยแต่สิ่งหนึ่งที่เจ๊เรียงทำก็คือ1ซอง1ขวดน้ำ1,000 ลิตรถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เราพ่นกี่วันครับ
ก็แล้วแต่จังหวะช่วงนี้ก็จะประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ครั้ง
ใช่
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
แต่จากที่ประสบการณ์ที่บอกคนอื่นที่ของเขาที่น้ำขาดตอนนี้นะคือ5 วันพ่นครั้งหนึ่งจากเคยปกติให้น้ำชั่วโมงนึงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเหลือสัก20 นาทีเขาก็ประคองได้แล้วก็ลูกก็อยู่ในกรณีที่น้ำน้อย ช่วยได้
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับว่าทุเรียนไม่กินน้ำเหตุเพราะว่าสภาพอากาศที่บีบคั้นแล้วก็ทำให้ความไม่สบายตัวเหมือนคนเราอะครับพอไม่สบายเนื้อสบายตัวก็ไม่อยากจะกินอะไรเหมือนปากแห้งคอแห้งอะไรอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่
อันเดียวกันเลย
เหมือนกันอาการคนกับต้นไม้ไม่ต่างจากกันเท่าไหร่
อ๋อปีนี้ครับแล้วเจ๊เรียงทำมาเนี่ยตั้งแต่ ระยะมาตั้งเริ่มต้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ มันสู้สภาวะอากาศเนี่ยสภาวะอากาศนี้มันอยู่นานไหมครับ มันอยู่มาตั้งแต่เดือนไหนี
ป นี้นานนะแต่บนเขื่อนเนี่ยยังโชคดีตรงช่วงประมาณ20 มีนาน่ะฝนยังตกอยู่พอหลังจาก20มาแล้วเนี่ยฝนไม่ตกเลย
โอ้นี่อยู่ในภาวะแล้งอย่างนี้มา3 เดือนแล้วเนาะ มีนาเมษาพฤษภาถูกไหมครับเออไม่ใช่2
ใช่
เดือนกว่า
2 เดือนฝ่า
2 เดือนกว่า2 เดือนกว่าที่ต้นไม้นะครับต้องเรียกว่าทุกข์ทรมานไหมเขาทุกข์ทรมานไหม
ใช่ก็ทุกเนี่ยเพราะว่าเหมือนคนเราอะเนาะ เคยได้ปกติป่านเนี้ยฝนมันจะตกแล้วนะเราตัดทุเรียนเราไม่ต้องมาเข้าน้ำแล้วนะแต่ตอนเนี้ยตัดทุเรียนไปต้องเข้าน้ำไป
อ๋อ เจ๊เรียงครับแล้ว ในปีก่อนเนี่ยปี66อ่ะภาวะอากาศมันเป็นอย่างนี้ไหม
เพราะว่าอากาศไม่ถึงขนาดนี้ เพราะว่าปี66เนี่ยสงกรานต์เล่นน้ำสงกรานต์นี่ฝนตกเล่นน้ำฝนน่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วน้ำฝนพร้อมสงกรานต์เลย
ใช่ค่ะ
ทุเรียนเราปีนั้นอ่ะไอ้450กว่าต้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือปีที่แล้วช่วงสงกรานต์ฝนตกแต่ก่อนสงกรานต์ก่อนที่จะขึ้นจะดอกอ่ะปีนั้นฝนชุกมาก ดินเนี่ยคือเราจะมาเหยียบไม่ได้เลย เดินได้แต่ว่า
มันจะลุ่มลงไป
ใช่
ครับ
มันจะอุ้มน้ำแล้ว มันก็คือทำให้ต้นมันโทรมอะระบบรากมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันไม่ได้แดด
อ๋อ อ้าว
พอไม่มีแดดปั๊บเนี่ยมันจะปรุงอาหารไม่ได้รากมันก็ จะไม่ดีเท่าที่ควร
เอากลายเป็นว่าปีที่แล้วเนี่ยฝนตก
ใช่ฝนตกชุกมากเลยปี
ดีมากเลยชุกมาก
65
6 65 สู่ 66 นะ
65 ใช่
อ๋อแล้วท่านคิดดูสิครับว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยชาวสวนต้องเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของระบบสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความบีบคั้นที่เรียกกันว่าเขาเรียกว่าอากาศเหวี่ยงไหม
ใช่ค่ะ
อากาศมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวฝนตกหนักดินก็ชุ่มไปนะครับปีนี้ร้อนจัดนะครับต้นไม้ไม่กินน้ำซะอีกนะครับและที่สำคัญครับปรากฏว่าผลเหมือนจะสุกแต่ไม่สุกผมถามกลับไปที่ปี 65 ต่อ 66 ที่ได้ผลผลิต ปีนั้นในสภาวะที่มันชื้นนะครับสภาพอากาศดีฝนตกนะผลผลิตเราได้สักกี่ตันครับไอ้450กว่าต้นเนี่ย
มันได้ประมาณ40จากปีก่อนได้55มาอีกปีได้40คือ เราไม่ได้บังคับเขามากได้แค่ไหนเอาแค่นั้นคือกูต้นเขากลัวเขาจะไม่สมบูรณ์ไงเพราะว่าแดดไม่มีฝนอย่างเดียวมันชื้นเกินไป
อ๋อ อ๋อก็มีสภาพอากาศที่เรื่องชื้นเกินไปก็เลยลดลงมาเหลือประมาณ40 ตันกว่าๆ
ใช่เพราะ
ถูกไหมครับ
ใช่เราไม่ได้โฉบสารให้มันออกเสมอไง
อันนี้
ถ้าเราจะให้ออกเสมอเราก็จะโฉบสาร
อืม
แต่ทีนี้ปีนั้นบังเอิญว่าฝนมันชุกไปเราไม่กล้าเสี่ยง
อืม
คือเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่เขาก็ ผมว่ามันก็คิดว่าสำเร็จนะประสบความสำเร็จนะ40 ตันเนี่ยที่แรกคิดว่าได้ประมาณ20เอง
อ๋อ
ใช่
โอ้พอฝนตกชุกก็มีปัญหาอีกครับว่าคาดการณ์ว่า20 ตันได้มา40 ตันก่อนหน้านั้นก่อนปี64ต่อ65ผลผลิตได้มา50 ตัน ปีนี้ครับ ที่ขนาดสภาพบีบคั้นอย่างเงี้ย นะครับอากาศเหวี่ยงอย่างเนี้ยต้นทุเรียนไม่กินน้ำอย่างเนี้ยที่เราคำนวณด้วยสายตาเนี่ยหรือว่ามีการ
นับลูก
นับลูกเนี่ยครับ
ก็กะไว้ว่าต้นนึงอ่ะประมาณ150 โลเราคิดแค่300 ต้น
300 ต้นที่ออกลูกใช่ไหมครับ
ใช่คิดแค่300 ต้นแต่มันออก450แหละแต่เราคิดแค่ตัวเลขกลมๆ350เราก็ได้45 ตันแล้ว
45 ตันแล้วขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วถือว่าพอใจไหม
ก็พอใจนะเพราะว่าเราอันนี้คิดแค่คร่าวๆแค่300 ต้นเรายังได้405ยังได้40
ครับ
ตัน50 45 ตัน
อาจจะถึง50 ก็ได้
แล้วถ้าเราคิดเต็มอ่ะ400 ต้นอ่ะแล้วมันก็ต้องได้มากกว่านี้อีกอ่ะ
นั่นแน่
เราคิดแค่300 ต้นไงมันก็ได้ 450
400
ก็คิดเต็มไปเลย
45 ตัน
ก็คิดเต็มไปเลยสิครับจะมากักทำไมเนี่ย
คิด คิดเต็มก็ประมาณ50 บวก
อ๋อก็50 บวกนะครับปีนี้ ปี65นะครับได้ประมาณ50นะครับ พอปี66เธอบอกว่าเนื่องจากสภาวะอากาศนะครับมีฝนตกชุกแล้วก็พื้นดินเนี่ยอุ้มน้ำมากนะครับมีความที่เรียกกันว่าดินนี่มีอาการยุบเลยถ้าเดินเข้ามา ยังได้มา 40 แต่เธอบอกว่าครั้งที่ตอนแรกจะปล่อยตามมีตามเกิดว่างั้นเถอะเพราะว่าเธอไม่อยากไปเร่งรัดมันมากปรากฏยังได้มา 40 เธอคิดไว้ว่า 20 ตันด้วยซ้ำไป ปีนี้ครับ เธอบอกว่าทำยากเพราะว่าอากาศร้อนเธอยังได้บอกว่า 50 ตัน 50 ตันที่ว่าเนี่ยบวกๆเนี่ยนะครับที่เจ๊เรียงพูดไว้เนี่ย ตรงนี้ครับ มันมีภาวะของผลของลูกของดอกออกยังไงหรือมันเป็นยังไงจนกระบวนการถึงจะมาเก็บเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวกับ เรื่องผลผลิตไหมครับ
ถ้าเราใช้ปกติตั้งแต่เริ่มทำดอกนะ พอเริ่มทำดอกเราก็ใช้ปกติ1,000 ลิตรต่อ1ชุด
ครับ
พอเราคิดว่าเราจะเอาดอกเราก็ใส่2ชุดต่อ 1,000 ลิตร พ่นสัก2ครั้งแล้วเราก็ดูอาการเขา ว่าเป็นแบบไหนถ้าเราเห็นท่าไม่ดีเราก็ พ่นอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะเป็นตาปูเราก็พ่นปกติ พ่นปกติมาจนเขาเริ่มเป็นดอก
ครับ
ก่อนดอกจะบานเนี่ยดอกกำลังเริ่มบานเนี่ย เราพ่นเลย1 ชุดต่อ1,000
อือฮึ
ลิตร
ครับ
แล้วพอดอกบานกะว่าประมาณสัก 80% เราพ่นอีกรับประกันได้เลยว่าขึ้นทุกดอก
อืม
100 ดอกก็ขึ้น100 ดอก
ครับ
แล้วพอเขาเริ่มดอกเขาเริ่มบานหมวกเขาเริ่มหล่น เราก็พ่นไปเลย หางแย้จะไหม้เร็วมากลูกจะโตเร็วแล้วไม่มีหล่นใครที่บอกว่าหล่นอ่ะ
อืม
แปลงนี้ไม่มีหล่น ปีนี้เลยนะปีนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เรากะลูกประมาณสัก5 กิโลเนี่ยมันก็ drop ลงมาเหลือประมาณ4 กิโล4 กิโลฝ่าๆเอง
ครับ
เพราะเราต้องเข้าใจอากาศเนาะ
อืม
แล้วพอมันเป็นลูกสักกระป๋องนมเนี่ย เราก็พ่น7 วัน 15 วันแล้วแต่ รัดอ่อนเนี่ยไม่มีร่วง มีแต่สอยทิ้ง
อืม
สมมุติว่าต้นนึงเนี่ยเราจะไว้สัก30 ลูกเนี่ย
ครับ
เราเอาไว้50 ลูกก่อน
ครับ
แล้วเราเดี๋ยวพอเราดูการเจริญเติบโตเขาถ้าอันไหนเราไม่เห็นนะเราก็สอยทิ้งเลย
อืม
ถ้าอันไหนเขาโตไม่ทันเราก็สอยทิ้ง
อืมครับ
จะประมาณนี้แล้วเราจะได้แบบที่จะเราต้องการแล้วรัดอ่อนตลอดแล้วทุ คู่หูเนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
เวลารัดเขาจะรัดยอดเห็นไหม
อืม
ข้างๆเขาไม่ค่อยรัดเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหากับลูก
อ่านู่น ครับ
รัดออกมาเนี่ยใบเนี่ยพอใบที่3เขาขี้แล้ว
อืม
ถ้าใช้ให้สม่ำเสมอ
ครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเลย ความสม่ำเสมอ
ก็เนี่ยศึกษาด้วยตัวเองนี่แหละแต่บอกคนอื่นอ่ะ
อืม
เขามาดูอ่ะบอกทีแรกบางคนก็ไม่เชื่อถือ
ครับ
แต่ว่าบางคนก็ยอมใช้
อือฮึ ไม่ยอมทำไมล่ะครับทำไมเขาไม่ตั้งใจใช้ล่ะครับ
ก็เขาทดลองก่อนไงบอกว่า ไม่ต้องทั้งหมด คือเรามีสัก100 ต้นเนี่ย100 ต้นเนี่ยเราทดลองสัก10 ต้น30 ต้นอะไรเงี้ยสักพ่นสักถังนึงเนี่ยแล้วเปรียบเทียบให้เขาเปรียบเทียบเอง
อ๋อ
ถ้าคำพูดเราทั้ง100เนี่ย คือเขาจะไม่ค่อยเชื่อหรอกความเป็นของคนนะใช่
มนุษย์ ปัจจุชนทั่วไปนะ
เขาจะให้เชื่อเราเต็มร้อยเป็นไปไม่ได้ต้องให้เขา ไปศึกษาเอง
อันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่า นักการเกษตรนะครับทุกคนนั้นต้องเรียกว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยแต่ที่สำคัญมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับบางทีเนี่ยกว่าจะเรียนรู้มันหายไปหลายปีนะครับจนกว่าจะเรียกว่ากลับมาใช้อย่างจริงจัง ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับในเรื่องนี้ท่านที่ปรึกษามีความคิดเห็นอย่างไรครับได้บอกท่านพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ค่ะ ก็ อย่างเรื่องราวที่เจ๊เรียงเขาได้เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือหมู่บ้านโชคดีเขื่อนสะพานหิน ซึ่งจะเป็นพื้นที่เชิง เหมือนอยู่บนเขาอะค่ะอาจารย์
ครับ
มันก็จะแตกต่างจากพื้นที่ข้างล่าง
ครับ
ที่เราเคยทำคลิปกันมา เพราะฉะนั้นในแนวการที่แบบสภาพอากาศเหมือนที่เจ๊เรียงบอกว่าปีที่แล้ว ที่บนเขื่อนเนี่ยฝนตกชุกมาก แต่ข้างล่าง ก็ ตกแต่ก็ไม่ได้ตกมากเท่ากับข้างบนนี้ซึ่งสภาพอากาศอย่างที่บอกว่าใครที่ใช้คู่หูนะคะ
แห้ง อ๋อ ครับ
ก็ให้สังเกตในเรื่องของสวนตัวเองเป็นหลัก ก็คือเราสามารถ ติดตามคลิปของบริษัทในทุกๆคลิปในทุกๆพื้นที่ได้ค่ะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าสภาพในเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูพื้นที่ของเราเป็นหลัก และก็ให้ปรับวิธีการใช้ แต่ในเรื่องของการใช้คู่หูเนี่ยเราจะมีไกด์ไลน์ให้อยู่แล้วว่า ใช้สภาพอากาศแบบนี้ควรใช้ในลักษณะไหนลักษณะไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้สังเกตพื้นที่ของตัวเอง และให้มั่นใจว่าการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทนะคะ ถ้าเราใช้ตั้งแต่ช่วงที่เนี่ยค่ะตัดทุเรียนเสร็จปุ๊บ เราใช้ตั้งแต่ฟื้นต้นนะคะทำใบ นะดูแลสะสมอาหารทางใบ สะสมอาหารสะสมตาดอก ดึงดอกบำรุงจนเก็บผลนะคะ ในผลิตภัณฑ์ชุดคู่หูเนี่ยค่ะสามารถทำได้ตั้งแต่ทำใบจนเก็บผลผลิต เพราะฉะนั้นเทคนิคการใช้ในแต่ละช่วงเนี่ยค่ะก็ถ้าใครที่ใช้อยู่นะคะ ก็อย่าใช้ แบบ อย่าใช้ตัวคนเดียว ให้อยู่ในวง ในกลุ่มที่เขาใช้ แล้วจะได้รู้ว่าในแต่ละช่วงในแต่ละเทคนิคที่เขาใช้เขาแชร์เขาแบ่งปันประสบการณ์กันในกลุ่มในอะไรเงี้ยค่ะ มันจะสามารถทำให้ท่านนะคะได้รู้เท่าทันในสภาวะในแต่ละช่วงแต่ละช่วงได้ และจะได้ทำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่าง มีประสิทธิภาพและทำให้ได้ผลอย่าง 100%
โอ้โห
ค่ะอาจารย์
ท่านที่เคารพครับแทบจะเรียกว่า ผู้ดำเนินรายการนะครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นภูมิใจจริงๆกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่ท่านให้อธิบายได้อย่างที่เรียกกันว่าสุดนะครับสุดจริงๆอยากให้ความมั่นใจครับว่า สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรแม้ในสภาพอย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นอย่างไรที่หัวใจของเรานั้นอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าครับ
ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง เริ่มครั้งแรกอ่ะมันจะยังไม่เห็นทันตาหรอก เราต้องสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ใช้อย่างเป็นปกติ อย่างที่เราใช้มา ครั้งอย่างปีนี้มีบางส่วนที่ไม่ออกดอก เสี่ยงเลยนะยกให้เขาเลยทั้งรัง บอกไปลองดูทั้งมังคุดทั้งทุเรียนแล้วเขาก็ออก เพราะฉะนั้นคือมั่นใจถึงมั่นใจไม่เต็มร้อยก็ทดลองไปเรื่อยๆอย่าหันไปหาอย่างอื่นใช้ไปใช้ไปเรื่อยๆอ่ะจะยิ่งประหยัดขึ้นประหยัดขึ้นประหยัดต้นทุนแล้ว World Class เนี่ยเขากินหรูอยู่สบายเขาพาเราไปเที่ยวอยู่ตลอด ประสบการณ์หาประสบการณ์ต่างประเทศได้ เราก็พาเขาพาไปดูดอกไม้ดูใดเขาก็ต้องใช้อันนี้แหละเขาก็ต้องไปเผยแพร่อันนี้แหละ
แน่ ครับต้องเผยแพร่อันนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าภาษาง่ายๆเข้าใจกันครับชาวสวนด้วยกันรู้ใจกันเข้าใจกันให้มารวมกลุ่มกันเพื่อแบ่งปันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ของแต่ละสวนที่นี่ครับ World Class Innovation นะครับก็ติดตามทุกท่านอยู่ชาวสวนทุกคนผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ถือว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับและพิชิตเงินหลายล้านและนี่คือหนึ่งตัวอย่างครับของการทำสวนทุเรียนหมอนทองวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ได้ให้พลังแก่นักการเกษตรทั่วไปมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ทั่วประเทศครับว่าท่านใดใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยบอกต่อนะครับวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตร
โอแพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้